นโยบายสำคัญสำคัญที่แต่ละพรรคได้เอามาประชันขันแข่งกันเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังกันแล้วกันนะคะ คือตอนนี้ แต่ละพรรคการเมืองเนี่ยนะคะจะต้องมีการประกาศนโยบายในการหาเสียงเพื่อเอาใจคนหลากหลายกลุ่มนะ คนวัยทำงาน ผู้สูงวัย วัยรุ่น นะคะมีใครอีกอะแรงงานเด็กคือมันจะต้องแบ่งแยกย่อยไป แต่ยุคนี้คุณ ยุคนี้มันเป็นยุคของคนที่เขาไม่ค่อยมีลูก เขาก็จะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเหมือนลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละพรรคก็ต้องคิดนโยบายเอาใจเหล่าทาสหมาทาสแมวทั้งหลายด้วย เพื่อหวังว่าเออจะเป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่ทำให้เหล่าคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายเนี่ยตัดสินใจที่จะเลือกพรรคฉันหรือไม่ วันนี้ก็เลยสรุปมาให้ได้ฟังกัน เดี๋ยวนะมีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่พรรคด้วยกัน วันนี้มีทั้งหมดสี่พรรคด้วยกันค่ะ ที่ชูนโยบายในการดูแลน้องหมาน้องแมวนะคะ เพื่อให้เหล่าทาสทั้งหลายเนี่ยได้ลองฟังกันดูนะคะ ว่าจะโดนอกโดนใจไหม แต่ว่านอกจากฟังแล้วโดนใจไหมเนี่ยอย่าลืมคิดถึงเรื่องของความเป็นไปได้ด้วยนะคะ ทุกๆนโยบายนะ ฟังแล้วอย่าเพิ่งเคลิ้ม ฟังแล้วต้องกลับไปคิดถึงว่าความเป็นไปได้ของนโยบายนั้นว่าจะเกิดขึ้นได้หรือไม่อย่างไร เริ่มต้นที่พรรคประชาธิปัตย์ก่อนกันละกันนะคะพรรคประชาธิปัตย์ก็มีการเปิดนโยบายในการดูแลสวัสดิภาพสัตว์เลี้ยงแล้วก็สัตว์ไร้บ้าน คือตอนนี้แต่ละพรรคเนี่ยไม่ได้ดูเฉพาะสัตว์ที่มีเจ้าของอย่างเดียวนะคะ ปัญหาเรื่องของหมาจรแมวจรสัตว์ไร้บ้านก็เป็นปัญหาที่เป็นระดับปัญหาสังคมที่แต่ละพรรคก็จะหาวิธีการว่าเอ๊ะเราจะมาแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างไรด้วยอ่ะมาดูของประชาธิปัตย์ก่อนนะคะ นโยบายในการดูแลสวัสดิภาพสัตว์เลี้ยงด้วยการลงทะเบียนแบบสมัครใจ ได้ทำหมันฉีดวัคซีนทั่วถึงทุกพื้นที่นะคะ โดยจะให้ทุกจังหวัดทำโครงการลงทะเบียนสัตว์เลี้ยงแบบสมัครใจเพื่อยืนยันตัวตนของสัตว์เลี้ยง ช่วยในการตามหาเมื่อสัตว์เลี้ยงหาย แล้วก็ระบุเจ้าของเมื่อพลัดหลงได้หรือมีเหตุอันตรายนะคะ โดยสัตว์เลี้ยงที่จะลงทะเบียนจะได้รับสมุดสุขภาพดิจิทัลค่ะ แล้วก็สิทธิประโยชน์ในการเข้าถึงสวัสดิการสัตว์เลี้ยง เช่นคูปองทำหมัน คูปองฉีดวัคซีน ในสถานพยาบาลสัตว์สังกัดกรุงเทพมหานคร กองสวัสดิภาพสัตว์และสัตวแพทย์บริการกรมปศุสัตว์และก็สถานศึกษาที่มีคณะสัตวแพทย์ เปิดช่องทางให้อาสาสมัครหรือว่าผู้ดูแลสัตว์จร สามารถลงทะเบียนสัตว์ไม่มีเจ้าของในฐานะสัตว์ไร้บ้านในชุมชนเพื่อรับสิทธิ์ฉีดวัคซีนและก็ทำหมันได้เช่นเดียวกัน ส่งเสริมให้ชุมชนมีพื้นที่ทำกิจกรรมสำหรับสัตว์เลี้ยงที่มีคุณภาพ เพื่อสุขภาพจิตที่ดีนะคะ ทั้งของสัตว์เลี้ยงและก็เจ้าของด้วยนี่ประเด็นใหญ่ประเด็นแรก ประเด็นที่สองเป็นนโยบายเรื่องของท้องถิ่นจัดการสัตว์ไร้บ้านด้วยศูนย์พักพิงทั่วถึงนะคะ โดยจะให้องค์กรองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น จัดตั้งศูนย์พักพิงสัตว์ไร้บ้าน ลดปัญหาสุขอนามัยและความปลอดภัยของคนในชุมชน พัฒนาศูนย์พักพิงสัตว์ทั่วประเทศให้ได้มาตรฐาน ไม่ใช่ที่กักขัง แต่เป็นสถานที่ฟื้นฟูและรอรับการหาบ้านใหม่ รวมถึงจะมีการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มีความรู้ความเข้าใจในการจัดการสวัสดิภาพสัตว์อย่างถูกวิธีและก็มีมนุษยธรรมด้วย แล้วก็ประเด็นที่สามนะคะก็คือปรับปรุงกฎหมายสวัสดิภาพสัตว์คุ้มครองสัตว์เลี้ยงไปจนถึงสัตว์ป่าและสัตว์แสดงเพื่อให้ได้รับความคุ้มครองจากการถูกทารุณกรรมอย่างจริงจังนะคะนี่คือพรรคประชาธิปัตย์ไปดูพรรคประชาชนกันต่อค่ะพรรคประชาชน มีนโยบายโดยเน้นไปที่เรื่องของการแก้ไขปัญหาสัตว์ที่ไร้บ้านเนี่ยนะคะโดยก็บอกว่าคือตอนนี้มันก็เจอปัญหาเรื่องสัตว์ถูกทิ้งปัญหาสัตว์ข้ามถิ่นเรื่องมันก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของโรคระบาดเนี่ยนะคะโดยบอกว่าสิ่งที่จะทำคืออะไรบ้างมีนโยบายเรื่องของฟาร์มโปร่งใสนะคะบังคับฟาร์มสัตว์เลี้ยงให้ขึ้นทะเบียนลูกสัตว์และฝังไมโครชิปทุกตัว พร้อมกับส่งรายงานสถิติแม่พันธุ์และอัตราการรอดชีวิตต่อกรมปศุสัตว์ทุกปี โดยเจ้าของต้องรับผิดชอบหากมีการทิ้งนะคะกำหนดให้เจ้าของสัตว์เลี้ยงต้องขึ้นทะเบียนและฝังไมโครชิปณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อให้สามารถระบุตัวตนและก็ติดตามเจ้าของได้หากมีการทิ้งสัตว์ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยสามารถลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ สามารถหักลดหย่อนภาษีค่าใช้จ่ายสัตว์เลี้ยงได้ตามจริงไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อปีหากรับสัตว์เลี้ยงจากสถานสงเคราะห์ที่รัฐรับรองก็หักลดหย่อนได้เพิ่มเป็น สองหมื่น บาทต่อปีเพื่อสนับสนุนการลดจำนวนของสัตว์จร จะมีการจัดการสัตว์จรอย่างเป็นระบบนะคะ กำหนดนิยามสัตว์จรให้ชัดเจนและก็มอบอำนาจให้องค์กรปกครองท้องถิ่นบริหารจัดการสถานสงเคราะห์ทำหมันฉีดวัคซีนป้องกันโรคมีการจัดเงินอุดหนุนให้กับท้องถิ่นโดยรัฐบาลจะสนับสนุนงบประมาณอุดหนุนเฉพาะกิจให้ท้องถิ่นเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานในการดูแลสัตว์จรนะคะเขาก็จะมีการแก้ไขกฎหมายสวัสดิภาพสัตว์ปรับปรุงพรบป้องกันการทารุณกรรมสัตว์กำหนดโทษทางอาญาต่อฟาร์มและเจ้าของที่ไม่ขึ้นทะเบียนสัตว์เพื่อเพิ่มอำนาจให้กับองค์กรปกครองท้องถิ่นในการจัดการความเดือดร้อนรำคาญจะมีการยกระดับมาตรฐานฟาร์มแก้ไขประกาศกระทรวงเกษตรบังคับให้ฟาร์มต้องฝังไมโครชิปลูกสัตว์ที่รอดชีวิตเกิน สามสิบ วันทุกตัวก่อนจำหน่ายมีมาตรการภาษีเพื่อสร้างแรงจูงใจมีการให้เงินอุดหนุนท้องถิ่นสั่งการผ่านคณะกรรมการกระจายอำนาจเพื่อจัดสรรเงินอุดหนุนให้กับองค์กรปกครองท้องถิ่นในรูปแบบของการร่วมจ่ายเพื่อให้ท้องถิ่นมีความพร้อมในการสร้างสถานสงเคราะห์ สัตว์แล้วก็ระบบดูแลสุขภาพสัตว์ในชุมชนนี่คือนโยบายล่าสุดของพรรคประชาชนนะคะ ไปดูพรรคกรีนกันบ้างเราไม่เคยไม่ค่อยได้เห็นนโยบายของพรรคเล็กๆตามสื่อสักเท่าไหร่แต่ว่าพรรคกรีนมีการชูนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเจ้าสี่ขาด้วยนะคะเป็นการชูนโยบายบัตรทองค่ะบัตรทอง นโยบาย สามสิบเก้า บาทรักษาน้องหมาน้องแมว คนนี่มีแบบ สามสิบ บาทใช่ไหมน้องหมาน้องแมวนี่พรรคกรีนนะคะเสนอ สามสิบเก้า บาท โดยดร.อรุณคงเจริญค่ะ ประธานพรรคกรีนนะคะ เปิดเผยว่านโยบาย สามสิบเก้า บาทรักษาน้องหมาน้องแมวเป็นนโยบายที่คิดขึ้นภายใต้นโยบายสาธารณะ ซึ่งจะไม่เป็นภาระของงบประมาณ แต่จะเป็นการลงทุนในระบบนิเวศเศรษฐกิจใหม่ จะเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมทำให้เกิดโอกาสทางธุรกิจ เริ่มจากการรวบรวมหมาจรจัดแล้วก็จัดสรรที่อยู่อาศัยเป็นโซนนิ่งอย่างชัดเจนทำหมันฉีดวัคซีนตรวจสุขภาพ เปิดให้ลงทะเบียนสำหรับผู้ที่มีความประสงค์จะรับอุปการะ เมื่อดูแลหมาจรจัดแล้วต่อมาก็จะเป็นหมาบ้าน โดยการทำหมันฉีดวัคซีน รักษาโรคภายใต้นโยบาย สามสิบเก้า บาทรักษาหมาแมว เมื่อประเทศไทยเป็นประเทศที่น้องหมาน้องแมวเข้าถึงระบบสาธารณสุขอันดับหนึ่งของโลก แล้วก็ระบบนิเวศเศรษฐกิจใหม่จะเริ่มก่อตัวขึ้นนะคะ แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงในมุมของเศรษฐกิจด้วยนะคะ โดยจะเปลี่ยนน้องหมาน้องแมวเป็นผู้บริโภคภาคครัวเรือน แล้วก็จะทำให้มีรายได้กลับมา ในระบบภาษี ส่งผลต่อเรื่องของเอ่อการใช้จ่ายเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะคะ แล้วก็จะมุ่งไปที่การเป็นผู้ส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงอันดับหนึ่งของโลกด้วยนะคะ นี่คือนโยบายของพรรคกรีนค่ะ อีกหนึ่งพรรคก็คือพรรคปวงชนไทย พรรคนี้หลายคนคงพอจะได้ยินชื่อมาบ้างนะคะ เพราะว่าเวลาที่สำนักโพลไปสอบถามพรรคเล็กๆพรรคใหม่ๆ ก็จะได้เห็น ชื่อของพรรคปวงชนไทย แต่อาจจะไม่ค่อยได้รู้ว่าเอ๊ะนโยบายของพรรคนี้คืออะไร เขามีนโยบายบัตรทองเพื่อน้องด้วยนะคะ นโยบายของพรรคปวงชนไทยค่ะ โดยคุณเอกสิทธิ์คุณานันทกุลหัวหน้าพรรคปวงชนไทยนะคะ แล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคนี้ด้วยนะคะ โพสต์ Facebook เปิดเผยนโยบายของพรรคเพื่อเอาใจ เหล่าพ่อแม่ลูกนะคะ <laughs> ก็คือพ่อแม่แล้วก็เจ้าสี่ขาเนี่ยแหละค่ะ โดยก็ตอนนี้ก็เป็นสมาชิกของบ้านไปแล้วเนี่ยนะคะ บอกว่ามีนโยบายบัตรทองเพื่อน้อง ดูแลสัตว์เลี้ยง ดูแลคนทำงาน แล้วก็ดูแลสังคม มีนโยบายคลินิกสัตวแพทย์ชุมชนนะคะ ลดค่าใช้จ่ายคนเลี้ยงสัตว์อย่างเป็นรูปธรรม ฉีดวัคซีนพื้นฐานฟรี ทำหมันฟรี ตรวจรักษาเบื้องต้นในราคาที่เข้าถึงได้ เพราะค่ารักษาไม่ควรเป็นเหตุผลให้ใครต้องสูญเสียสมาชิกในครอบครัว ประเด็นที่สองเรื่องของเมืองน่าอยู่สำหรับคนและสัตว์ จะมีสวนสาธารณะ Pet Friendly ที่เป็นระเบียบและปลอดภัย ส่งเสริม Pet Friendly Housing Zone และมาตรฐานที่ชัดเจน อยู่ร่วมกันได้ไม่รบกวนกันไม่สร้างปัญหาให้กับชุมชน แล้วก็สุดท้ายก็คือบัตรทองเพื่อน้องนะคะ มีการจัดวางระบบการจัดการสัตว์เลี้ยง และไม่ปล่อยปัญหาลุกลาม เริ่มต้นจากการขึ้นทะเบียนสู่การดูแลอย่างเป็นระบบ เปิดลงทะเบียนสิทธิ์บัตรทองน้องหมาน้องแมว รับวัคซีนฟรีรักษาเบื้องต้นฟรี จุดรับฝากน้องฟรีเป็นช่วงเวลาสำหรับคนวัยทำงาน แล้วก็จะมีพื้นที่เดินเล่นออกกำลังสำหรับสัตว์เลี้ยงในชุมชนด้วยนะคะ ก็ บางพรรคก็มีการอธิบายรายละเอียดอย่างชัดเจนบางพรรคอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากนักว่าในในตัวนโยบายเนี่ยจะลงไปถึงรายละเอียดในการดำเนินการอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสที่ทุกท่านไปเจอผู้สมัครนะคะของแต่ละพรรคนี่ก็ลองสอบถามรายละเอียดดูกันแล้วกันนะคะหรือว่าลองฟังจากเอ่อจากตามเวทีดีเบตแต่เชื่อว่าตามเวทีดีเบตอาจจะไม่ค่อยได้สอบถามถึงนโยบายเหล่านี้มากนักเพราะว่ามันเป็นนโยบายสำหรับ เอ่อเป็นแบบรายละเอียดปลีกย่อยอ่ะเขาอาจจะไปเน้นไปที่เรื่องในเชิงเศรษฐกิจในเชิงที่มันดูใหญ่โตจับต้องได้มากกว่านี้แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องของสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็เป็นสมาชิกที่สำคัญของครอบครัวไทยในยุคนี้เหมือนกันนะคะธุรกิจตรงนี้กำลังเติบโตมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจึงทำให้หลายๆพรรคการเมืองก็เล็งเห็นถึงเรื่องนี้แล้วก็คิดนโยบายเพื่อสนองตอบต่อเอ่อประชาชนที่อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพื่อหวังว่าจะได้คะแนนเสียงจากกลุ่มนี้เนี่ยเข้ามาก็สร้างคะแนนให้กับพรรคได้ด้วยนะคะลองพิจารณากันดูค่ะและที่สำคัญอย่าลืมนะคะฟังทุกๆนโยบายของพรรคการเมืองแล้วต้องคิดไปไกลมากกว่านั้นว่าจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่จะกลับมาสร้างภาระให้กับเราในตอนหลังหรือเปล่านะคะ